วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาสวดอริยมรรคมีองค์ 8 หรือฟังเพื่อให้เกิดความเข้าใจในคำสอนของพระพุทธเจ้า โดยตั้งใจระลึกถึงพระพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ เพื่อให้กายวาจาใจสงบเป็นศีล ตั้งมั่นสวดเป็นสมาธิ รู้ตามคำสวดสาธยายทุกคำเป็นปัญญา แล้วเริ่มสวดดังต่อไปนี้ครับ กะตะมันจะภิกขเวทุกขนิโรธคามณีปฏิปทาอริยสัจจัง ภิกษุทั้งหลายก็อริยสัจคือหนทางเป็นเครื่องให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างไรเล่า อายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคเสยถีทัง คือหนทางอันประกอบด้วยองค์8อันประเสริฐนี้เอง องค์8คือ สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปความเห็นชอบความดำริชอบ สัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโว วาจาชอบการงานชอบอาชีวะชอบ สัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ ความเพียรชอบความระลึกชอบความตั้งใจมั่นชอบ กะตะมาจะภิกขเวสัมมาทิฏฐิ ภิกษุทั้งหลายความเห็นชอบเป็นอย่างไร ยังโขภิกขเวทุกเขยานัง ภิกษุทั้งหลายความรู้ในทุกข์ ทุกขสมุทเยญาณัง ความรู้ในเหตุให้เกิดทุกข์ ทุกขนิโรเทญาณัง ความรู้ในความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ทุกขนิโรธคามินียาปฏิปทายะญาณัง ความรู้ในหนทางเป็นเครื่องให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ อะยังวุจติภิกขเวสัมมาทิฏฐิ ภิกษุทั้งหลายนี้เราเรียกว่าความเห็นชอบ กะตโมจะภิกขเวสัมมาสังกัปโป ภิกษุทั้งหลายความดำริชอบเป็นอย่างไร เนคขมะสังกัปโปความดำริในการออกจากกามอภยาปาทะสังกัปโปความดำริในความไม่พยาบาทอวิหิงสาสังกัปโปความดำริในการไม่เบียดเบียน อะยังวุจติภิกขเวสัมมาสังกัปโป ภิกษุทั้งหลายนี้เราเรียกว่าความดำริชอบ กตมาจะภิกขเวสัมมาวาจา ภิกษุทั้งหลายวาจาชอบเป็นอย่างไร มุสาวาทาเวรมณี เจตนาเป็นเหตุงดเว้นจากการพูดเท็จ ปิสุนายะวาจายะเวรมณี เจตนาเป็นเหตุงดเว้นจากการพูดยุให้แตกกัน พรุสายะวาจายะเวรมณี เจตนาเป็นเหตุงดเว้นจากการพูดหยาบ สัมผัปปลาปาเวรมณี เจตนาเป็นเหตุงดเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ อะยังวุจติภิกขเวสัมมาวาจา ภิกษุทั้งหลายนี้เราเรียกว่าวาจาชอบ กะตโมจะภิกขเวสัมมากัมมันโต ภิกษุทั้งหลายการงานชอบเป็นอย่างไร ปาณาติปาตาเวรมณี เจตนาเป็นเหตุงดเว้นจากการฆ่า อทินนาทานาเวรมณี เจตนาเป็นเหตุงดเว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี เจตนาเป็นเหตุงดเว้นจากการประพฤติผิดในกามทั้งหลายอะยังวุจติภิกขเวสัมมากัมมันโต ภิกษุทั้งหลายนี้เราเรียกว่าการงานชอบ กะตะโมจะภิกขเวสัมมาอาชีโว ภิกษุทั้งหลายอาชีวะชอบเป็นอย่างไร อิทะภิกขเวอริยสาวโกมิจฉาอาชีวังปหายะ ภิกษุทั้งหลายอริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ละการหาเลี้ยงชีพที่ผิดเสีย สัมมาอาชีเวนะชีวิกังกัปเปติ สำเร็จความเป็นอยู่ด้วยการหาเลี้ยงชีพที่ชอบ อะยังวุจติภิกขเวสัมมาอาชีโว ภิกษุทั้งหลายนี้เราเรียกว่าอาชีวะชอบ กะตโมจะภิกขเวสัมมาวายาโม ภิกษุทั้งหลายความเพียรชอบเป็นอย่างไร อิทะภิกขเวภิกขุอนุปปันนานังปาปกานังอกุศลานัง ธัมมานังอนุปาทายะฉันทังชเนติ วายมติวิริยังอาระปติจิตตังปะคันหาติปะทหติ ภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมปลูกความพอใจย่อมพยายามย่อมปรารภความเพียรย่อมประคองจิตย่อมตั้งจิตไว้เพื่อความไม่บังเกิดแห่งอกุศลธรรมอันเป็นบาปทั้งหลายที่ยังไม่ได้บังเกิด อุปปันนานังปาปกานังอกุศลานัง ธัมมานังปหานายะฉันทังชเนติ วายมติวิริยังอาระปติจิตตังปะคันหาติปะทหติ ย่อมปลูกความพอใจย่อมพยายามย่อมปรารภความเพียรย่อมประคองจิตย่อมตั้งจิตไว้เพื่อการละเสียซึ่งอกุศลธรรมอันเป็นบาปทั้งหลายที่บังเกิดขึ้นแล้วอนุปปันนานังกุศลานังธัมมานังอุปาทายะฉันทังชเนติ วายมติวิริยังอาระพติจิตตังปะคันหาติปะทหติ ย่อมปลูกความพอใจย่อมพยายามย่อมปรารภความเพียรย่อมประคองจิตย่อมตั้งจิตไว้เพื่อการบังเกิดขึ้นแห่งกุศลธรรมทั้งหลายที่ยังไม่ได้บังเกิดอุปปันนานังกุศลานังธัมมานังทิติยาอสัมโมสายะพิยโยภาวายะ เวปุลลายะภาวนายะปาริปุริยาฉันทังชเนติ วายมติวิริยังอาระพติจิตตังปะคันหาติปะทหติย่อมปลูกความพอใจย่อมพยายามย่อมปรารภความเพียรย่อมประคองจิตย่อมตั้งจิตไว้เพื่อความยั่งยืนความไม่เลอะเลือนความงอกงามยิ่งขึ้นความไพบูลย์ความเจริญความเต็มรอบแห่งกุศลธรรมทั้งหลายที่บังเกิดขึ้นแล้วอะยังวุจติภิกขเวสัมมาวายาโม ภิกษุทั้งหลายนี้เราเรียกว่าความเพียรชอบ กะตมาจะภิกขเวสัมมาสติ ภิกษุทั้งหลายความระลึกชอบเป็นอย่างไร อิทะภิกขเวภิกขุกายเยกายานุปัสสีวิหารติ ภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีปกติพิจารณาเห็นกายในกายอยู่ อาตาปีสัมปชาโนสติมาวิเนยะโลเกอภิชฌาโทมนัสสัง มีความเพียรเครื่องเผากิเลสมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมมีสตินำความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ เวทนาสุขเวทนานุปัสสีวิหารติ เป็นผู้มีปกติพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่ อาตาปีสัมปชาโนสติมาวิเนยะโลเก อภิชฌาโทมนัสสัง มีความเพียรเครื่องเผากิเลสมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมมีสติ นำความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ จิตเตจิตตานุปัสสีวิหารติ เป็นผู้มีปกติพิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่ อาตาปีสัมปชาโนสติมาวิเนยยะโลเกอภิชาโทมนัสสัง มีความเพียรเครื่องเผากิเลสมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมมีสติ นำความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ ธัมเมสุธัมมานุปัสสีวิหารติ เป็นผู้มีปกติพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่ อาตาปีสัมปชาโนสติมาวิเนยยะโลเกอภิชาโทมนัสสัง มีความเพียรเครื่องเผากิเลสมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมมีสติ นำความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ อะยังวุจติภิกขเวสัมมาสติ ภิกษุทั้งหลายนี้เราเรียกว่าความระลึกชอบ กะตโมจะภิกขเวสัมมาสมาธิ ภิกษุทั้งหลายความตั้งใจมั่นชอบเป็นอย่างไร อิทะภิกขเวภิกขุวิวิจเจวะกาเมหิวิวิจจะอกุสเลหิธัมเมหิ ภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้สงัดแล้วจากกามทั้งหลายสงัดแล้วจากอกุศลธรรมทั้งหลายสวิตกังสวิจารังวิเวกจังปิติสุขัง ปะทะมังชานังอุปสัมปชะวิหารติ เข้าถึงฌานที่หนึ่งอันมีวิตกวิจารมีปิติและสุขอันเกิดแต่วิเวกแล้วแลอยู่ วิตกะวิจารานังวูปสมาอัจฉตังสัมปสาทนังเจตโสเอโกทิภาวังอวิตกังอวิจารังสมาธิชังปิติสุขังทุติยังชานังอุปสัมปัชชะวิหารติเพราะวิตกวิจารรำงับลงเธอเข้าถึงฌานที่สองอันเป็นเครื่องผ่องใสแห่งใจในภายในให้สมาธิเป็นธรรมอันเอกผุดขึ้นไม่มีวิตกไม่มีวิจารมีแต่ปิติและสุขอันเกิดแต่สมาธิแล้วแลอยู่ปิติยาจะวิราคาอุเปกโกจะวิหารติสโตจะสัมปชาโนสุขัจจะกายเยนะปฏิสังเวเทติยันตังอริยาอาจิขันติอุเปกโกสติมาสุขวิหาริติตติยังชานังอุปสัมปัชชะวิหารติ เพราะปิติจางหายไปเธอเป็นผู้เพ่งเฉยอยู่ได้มีสติมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมและได้เสวยสุขด้วยกายย่อมเข้าถึงฌานที่สามอันเป็นฌานที่พระอริยเจ้าทั้งหลายกล่าวสรรเสริญผู้ได้บรรลุว่า เป็นผู้เฉยอยู่ได้มีสติมีความเป็นอยู่เป็นปกติสุขแล้วแลอยู่สุขัสสะจะปหานาทุกขัสสะจะปหานาปุเพวะโสมนัสสะโทมนัสสานังอัตถังขมาอทุกขมสุขังอุเปกขาสติปาริสุทธิงจะตุถังชานังอุปสัมปัชชะวิหรติ เพราะละสุขและทุกข์เสียได้และความดับหายแห่งโสมนัสและโทมนัสในการก่อน เธอย่อมเข้าถึงฌานที่สี่อันไม่ทุกข์และไม่สุขมีแต่สติอันบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่ อะยังวุจติภิกขเวสัมมาสมาธิ ภิกษุทั้งหลายนี้เราเรียกว่าความตั้งใจมั่นชอบ อิทังวุจติภิกขเว ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภิกษุทั้งหลายเหล่านี้แลเราเรียกว่าอริยสัจคือหนทางเป็นเครื่องให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ต่อไปก็ขอให้ทุกท่านได้นั่งสมาธิหรือเจริญอานาปานสติอยู่กับลมหายใจสัก1 นาทีหรือมากกว่านั้นตามเหตุปัจจัยของแต่ละท่าน ก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านที่ได้มาร่วมสาธยายและมาร่วมรับชมรับฟังในคลิปนี้สาธุครับ